สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนวิชาการพัฒนาค่านิยม ซึ่งวิชาการพัฒนาค่านิยมนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งต่อการพัฒนาองค์กร และประเทศโดยรวมนะคะ วัตถุประสงค์เพื่อให้ท่านนั้นมีความรู้ความเข้าใจ สามารถเลือกสรรนำไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาค่านิยมที่พึงประสงค์ให้เกิดขึ้นต่อตนเอง องค์กรและสังคมได้ โครงสร้างเนื้อหา ประกอบไปด้วย 3 หัวเรื่องใหญ่ๆด้วยกันคือ 1. แนวคิดพื้นฐานของค่านิยม 2. ค่านิยมส่วนบุคคล องค์กรและสังคม 3. ค่านิยมกับการพัฒนา เรื่องที่ 1 แนวคิดพื้นฐานของค่านิยม จะประกอบไปด้วยหัวเรื่องย่อยๆด้วยกัน 5 เรื่องนะคะ คือ 1. ความหมาย 2. ที่มาของค่านิยม 3. เกณฑ์ในการพิจารณาค่านิยม 4. ความสำคัญของค่านิยม และ 5. ประเภทของค่านิยม ความหมายของค่านิยม ค่านิยมหมายถึงสิ่งที่บุคคลชื่นชอบ พอใจ เชื่อถือ เห็นว่ามีคุณค่า และยอมรับนำมาปฏิบัติตามแนวทางนั้นๆ อย่างสม่ำเสมอจนเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตของตนเอง ที่มาของค่านิยมนั้น เกิดจากการที่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง คิดว่าสิ่งไหนดี มีความชอบต่อสิ่งไหน และมีความเชื่อว่าสิ่งไหนถูกต้อง หรือเกิดจากการเรียนรู้จากกิจกรรมในวัยเด็ก ทั้งหมดเหล่านี้จะนำมาสู่พฤติกรรมและค่านิยมตามลำดับ พฤติกรรมทุกพฤติกรรมนั้นจะเป็นค่านิยมหรือไม่ เราต้องใช้เกณฑ์ในการพิจารณาค่านิยมมาพิจารณา ว่า พฤติกรรมนั้นเกิดจากการเลือกหรือไม่ เกิดจากการเลือกอย่างอิสระ หรือไม่ เขาได้เห็นคุณค่าและยอมรับนำมาปฏิบัติตามหรือไม่ และ พฤติกรรมนั้นเกิดจากเป็นการกระทำ และพฤติกรรมนั้น เกิดการกระทำที่ ซ้ำๆกันจนเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของเขาหรือไม่ ซึ่งพฤติกรรมใดที่มีเกณฑ์การพิจารณาค่านิยมครบทั้ง 3 ขั้นตอนนี้แล้ว เราจึงเรียกพฤติกรรมนั้นว่าเป็นค่านิยม ความสำคัญของค่านิยม ค่านิยมนั้นเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมของคนและสังคม ค่านิยมมีผลต่อการตัดสินใจ ในการบริหารและการพัฒนาองค์กร ค่านิยมสามารถสร้างบรรยากาศขององค์กรได้ ค่านิยมสามารถสร้างบรรยากาศ ของการทำงานในองค์กรได้ ประเภทของค่านิยมสามารถแบ่งประเภท ได้เป็น 3 ประเภทด้วยกันคือ 1. ค่านิยมส่วนบุคคล 2. ค่านิยมในองค์กร และ 3. ค่านิยมของสังคม ค่านิยมส่วนบุคคล เป็นค่านิยมที่บุคคลยึดถือ เลือกและนำมาปฏิบัติอย่างอิสระ ไม่เกี่ยวข้องกับผู้อื่นโดยตรง ค่านิยมในองค์กร เป็นค่านิยมที่คนส่วนใหญ่ในองค์กรยึดถือ และปฏิบัติมานานจนเป็นวัฒนธรรมขององค์กรนั้นๆ และ 3. ค่านิยมของสังคม เป็นค่านิยมที่คนส่วนใหญ่ของสังคม ยึดถือและปฏิบัติจนเป็นที่ยอมรับของสังคมนั้นๆ สรุปแนวคิดพื้นฐานของค่านิยม มีประโยชน์ต่อการเข้าใจ วิเคราะห์ และสร้างความตระหนักในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตนเอง ให้มีพฤติกรรมที่เหมาะสม เพื่อการพัฒนาองค์กรและสังคมต่อไป เรื่องที่ 2 ค่านิยมส่วนบุคคล องค์กรและสังคม หัวข้อที่ 2.1 ค่านิยมส่วนบุคคล จะประกอบไปด้วยประเภทของค่านิยมส่วนบุคคล ค่านิยมส่วนบุคคลที่พึงประสงค์ ค่านิยมที่ดีของครูและอาจารย์ในโรงเรียน ค่านิยมส่วนบุคคลที่ดีของผู้บริหาร และค่านิยมสร้างสรรค์เพื่อสร้างวัฒนธรรมการทำงานใหม่ ประเภทของค่านิยมส่วนบุคคล แบ่งได้เป็น 6 ประเภทด้วยกัน คือ 1. ค่านิยมด้านวิชาการ บุคคลใดที่มีค่านิยมด้านวิชาการสูงนั้นมักจะเป็นผู้ที่มุ่งความสนใจใฝ่หาความรู้และความจริงในวิทยาการต่างๆอยู่เสมอ ค่านิยมด้านเศรษฐกิจ ถ้าบุคคลใดมีค่านิยมด้านเศรษฐกิจสูง บุคคลนั้นจะมุ่งสนใจด้านการเงินและความสะดวกสบายทางกายเป็นหลัก ประเภทที่ 3 ค่านิยมด้านสังคม บุคคลใดที่มีค่านิยมด้านสังคมสูง จะมีความสัมพันธ์อันดีกับผู้อื่น มองโลกในแง่ดี เห็นอกเห็นใจผู้อื่นและไม่เห็นแก่ตัว ประเภทค่านิยมส่วนบุคคลที่ 4 คือค่านิยมด้านศาสนา ท่านใดที่มีค่านิยมด้านศาสนาสูง ท่านนั้นจะเป็นผู้ที่มุ่งความสนใจด้านศาสนาเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนเป็นหลัก ประเภทที่ 5 ค่านิยมด้านการเมือง ท่านใดที่มีค่านิยมด้านการเมืองสูง จะมุ่งความสนใจด้านการแสวงหาอำนาจและการแข่งขัน เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจ และค่านิยมส่วนบุคคลที่ 6 ค่านิยมด้านสุนทรียะ ผู้ใดมีค่านิยมด้านสุนทรียะสูง ผู้นั้นจะเป็นผู้ที่มุ่งสนใจด้านความงดงาม ศิลปะ และนันทนาการ จากผลการสำรวจค่านิยมส่วนบุคคลของผู้บริหารสถานศึกษา พบว่าส่วนใหญ่ผู้บริหารสถานศึกษานั้นจะมีค่านิยมด้านวิชาการสูงร้อยละ 51 รองลงมาคือค่านิยมด้านเศรษฐกิจ และค่านิยมด้านศาสนาตามลำดับ ค่านิยมส่วนบุคคลที่พึงประสงค์กับค่านิยมพื้นฐาน 12 ประการ ตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ที่มุ่งหวังให้ประชาชน มีค่านิยมที่ดี และเพื่อความมุ่งหวังให้ประชาชนมีค่านิยมที่ดีจำเป็นจะต้องมีค่านิยมพื้นฐาน 12 ประการดังนี้ 1. มีความรักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ 2. ซื่อสัตย์เสียสละอดทน มีอุดมการณ์ในสิ่งที่ดีงามเพื่อส่วนรวม 3. กตัญญูต่อพ่อแม่ผู้ปกครอง และครูอาจารย์ 4. ใฝ่หาความรู้หมั่นศึกษาเล่าเรียนทั้งทางตรงและทางอ้อม 5. รักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยอันงดงาม 6. มีศีลธรรม รักษาความสัตย์หวังดีต่อผู้อื่น เผื่อแผ่และแบ่งปัน 7. เข้าใจเรียนรู้การเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่ถูกต้อง 8. มีระเบียบวินัยเคารพกฎหมาย ผู้น้อยรู้จักเคารพผู้ใหญ่ 9. มีสติรู้ตัวรู้คิดรู้ธรรม รู้ปฏิบัติตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 10. ดำรงตนอยู่โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 11. มีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่ยอมแพ้ต่ออำนาจฝ่ายต่ำหรือกิเลส 12. คำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมและของชาติ 12. คำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวมและของชาติ ค่านิยมที่ดีของครูอาจารย์ที่ครูและอาจารย์จำเป็นต้องมีนะคะ ก็คือ 1. มีจรรยาบรรณและอุดมการณ์ของความเป็นครู 2. มีวินัยตรงต่อเวลาเคารพสิทธิและหน้าที่ 2. มีวินัยตรงต่อเวลาเคารพสิทธิและหน้าที่ 3. มีความขยัน ซื่อสัตย์สุจริต เสียสละและมีความยุติธรรม 4. มีความประมาณการ รู้จักพอดีและประหยัด ค่านิยมส่วนบุคคลที่ดีของผู้บริหาร ซึ่งผู้บริหารนั้นควรจะต้องมีคือ 1. มีคุณธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความซื่อสัตย์ ยุติธรรม และความรับผิดชอบ 2. มีความรู้และวิสัยทัศน์ 3. มีความเป็นเลิศทางการบริหารและวิชาการ ค่านิยมสร้างสรรค์เพื่อสร้างวัฒนธรรมการทำงานใหม่ในองค์กรนะคะ บุคคลทุกคนในองค์กรนั้นควรจะต้องมีคือ 1. กล้ายืนหยัดทำในสิ่งที่ถูกต้อง 1. กล้ายืนหยัดทำในสิ่งที่ถูกต้อง 2. ซื่อสัตย์และมีความรับผิดชอบ 3. โปร่งใสและตรวจสอบได้ 4. ไม่เลือกปฏิบัติ และ 5. มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน หัวข้อที่ 2.2 ค่านิยมในองค์กร ซึ่งเป็นค่านิยมที่คนส่วนใหญ่ในองค์กรยึดถือปฏิบัติ ประกอบไปด้วย 1. ค่านิยมกับบรรยากาศทางจริยธรรมในองค์กร 2. ค่านิยมกับการบริหารองค์กร 3. ค่านิยมร่วมกับแนวทางการปฏิบัติที่เป็นจริง ค่านิยมกับบรรยากาศทางจริยธรรมในองค์กร บุคคลในองค์กรที่มีความสัมพันธ์ต่อกันบนพื้นฐานของความเคารพกันและกัน มีความจริงใจ เอื้ออาทร ซื่อสัตย์ต่อตนเอง ต่องาน มีการทำงานเป็นทีม ร่วมปรึกษาหรือแลกเปลี่ยน ความรู้ ความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ สามารถสร้างบรรยากาศทางจริยธรรมในองค์กร โดยทุกคนทำงานอย่างมีความสุข เกิดผลดีต่อองค์กร และบุคลากรในองค์กร ค่านิยมกับการบริหารองค์กร การบริหารองค์กรจะสามารถทำให้องค์กรนั้นประสบความสำเร็จหรือไม่จำเป็นจะต้องมีค่านิยมที่สำคัญอยู่ 12 ตัวด้วยกันคือ 1. ความมีอำนาจ ความเป็นเลิศ ผลตอบแทน ประสิทธิผล ประสิทธิภาพ ความประหยัด มีความยุติธรรม มีการทำงานเป็นทีม มีกฎและระเบียบ มีการป้องกันองค์กร มีการแข่งขัน และมีการแสวงหาโอกาส ค่านิยมร่วมกับแนวทางการปฏิบัติที่เป็นจริง การกำหนดค่านิยมร่วมในองค์กรนั้น จะสามารถพัฒนาองค์กรให้ประสบความสำเร็จได้ โดยการพิจารณาค่านิยมที่พึงประสงค์นำวิสัยทัศน์ขององค์กร และค่านิยมของบุคลากรในองค์กรนั้นมาร่วมในการกำหนดค่านิยมร่วม เพื่อให้บุคลากรนั้นปฏิบัติตามค่านิยมร่วมกับแนวทางการปฏิบัติที่เป็นจริง การกำหนดค่านิยมร่วมนั้น จะสามารถทำให้การพัฒนาองค์กรประสบความสำเร็จได้ โดยการพิจารณาค่านิยมที่พึงประสงค์ และนำวิสัยทัศน์ขององค์กรนำค่านิยมของบุคลากรในองค์กรนั้นมาพิจารณาและร่วมกันกำหนดเป็นค่านิยมร่วมขององค์กรให้เกิดขึ้น พร้อมทั้งกำหนดแนวทางการปฏิบัติที่ชัดเจนให้บุคลากรในองค์กรนั้นปฏิบัติตาม ก็จะสามารถทำให้องค์กรนั้นประสบความสำเร็จได้ ดังนั้นค่านิยมร่วมจึงเกิดจากการหลอมรวมและเชื่อมโยงระหว่างค่านิยมส่วนบุคคล องค์กร วิสัยทัศน์ และค่านิยมที่พึงประสงค์ของสังคม การกำหนดแนวทางการปฏิบัติตามค่านิยมร่วมขององค์กรที่ทุกคนมีส่วนร่วมและยอมรับจะสามารถพัฒนาองค์กรไปในทิศทางที่ต้องการได้อย่างเป็นรูปธรรม หัวข้อที่ 2.3 ค่านิยมของสังคม ซึ่งเป็นค่านิยมที่คนส่วนใหญ่ในสังคมยึดถือปฏิบัติ จะประกอบไปด้วยหัวข้อ 2 หัวข้อด้วยกันคือ 1. ค่านิยมของสังคมปัจจุบันและระดับพัฒนาการของจริยธรรม ได้มีนักวิชาการหลายท่านนะคะ วิเคราะห์สภาพสังคมไทยในปัจจุบัน พบว่าปัจจุบันนี้สังคมไทยเรามีความอ่อนแอทางจริยธรรม มีค่านิยมที่ไม่พึงประสงค์มากขึ้น มีความขัดแย้งทางความคิด มีความรุนแรงมากขึ้น และใช้ความรู้สึกมากกว่าเหตุผล ระดับและพัฒนาการของจริยธรรม เราแบ่งระดับของจริยธรรมโดยใช้เหตุผลเชิงจริยธรรม สามารถแบ่งได้ 6 ขั้นตอนด้วยกัน คือ 1. ทำเพราะกลัว 2. ทำเพราะผลตอบแทนและได้รับรางวัล ซึ่งขั้นที่ 1 กับขั้นที่ 2 นั้น จะเป็นขั้นของจริยธรรมในบุคคลที่มีอายุ 2-10 ปี ซึ่งเป็นระดับก่อนเกณฑ์ ระดับขั้นที่ 3 ท่านทำเพราะทำตามสังคม ขั้นที่ 4 ทำตามหน้าที่ ซึ่งขั้นที่ 3 และขั้นที่ 4 นี้จะเป็นขั้นทางจริยธรรมของบุคคลที่มีอายุ 10-16 ปี ซึ่งเป็นระดับตามเกณฑ์ ระดับที่ 5 ทำตามคำมั่นสัญญา ขั้นที่ 6 ทำตามอุดมการณ์ขั้นที่ 5 และขั้นที่ 6 นี้จะเป็นระดับทางจริยธรรมเหนือเกณฑ์ขึ้นไป คือบุคคลที่อายุ 16 ปีขึ้นไป ซึ่งปกติแล้วสภาพสังคมนั้นจำเป็นจะต้องมีจริยธรรมระดับ 3 ถึง 6 ขึ้นไป ถึงจะทำให้สังคมนั้นเกิดความสงบสุข ท่านลองดูสิคะว่าท่านทำความดีเพราะอะไรและท่านอยู่ในขั้นไหนของจริยธรรม เรื่องที่ 3 ค่านิยมกับการพัฒนาประกอบไปด้วย 1. ขั้นตอนและกิจกรรมการเสริมสร้างค่านิยม 2. ค่านิยมที่ต้องพัฒนาและ 3. การพัฒนาค่านิยมในสถานศึกษา ขั้นตอนและกิจกรรมการเสริมสร้างเจตคติและค่านิยม มีทั้งหมด 8 ขั้นตอนด้วยกันคือ 1. ให้ความรู้ 2. สร้างความเข้าใจ 3. สร้างจิตสำนึก 4. เกิดเจตคติ 5. มีส่วนร่วม 6. มีความผูกพัน 7. มีความรับผิดชอบ เกิดเป็นค่านิยม และ 8 เกิดอุดมการณ์ซึ่งขั้นที่ 8 นี้จะเป็นคุณธรรมที่ยั่งยืน และเป็นค่านิยมที่ถาวร การที่จะเสริมสร้างเจตคติและค่านิยมได้นั้นจำเป็นจะต้องมีกิจกรรมควบคู่ไปด้วย ในขั้นตอนที่ 1 นั้น การให้ความรู้เราจะต้องมีกิจกรรม คือต้องชี้ข้อดีและข้อเสียให้เด็กหรือให้บุคคลเข้าใจ ขั้นตอนทั้ง 8 นี้จะสามารถเกิดเป็นรูปธรรมได้จำเป็นต้องมีกิจกรรมควบคู่กันไป คือ 1. การให้ความรู้ กิจกรรมคือต้องชี้ข้อดีข้อเสีย ให้บุคคลนั้นทราบ ขั้นตอนที่ 2 การสร้างความเข้าใจ กิจกรรมคือต้องมีกรณีตัวอย่าง และกรณีศึกษาให้วิเคราะห์ ขั้นตอนที่ 3 สร้างจิตสำนึก และขั้นตอนที่ 4 เกิดเจตคติ กิจกรรมคือต้องใช้โอกาสแสดงความคิดเห็น กิจกรรมคือการให้โอกาสแสดงความคิดเห็น และการอภิปราย ขั้นตอนที่ 5 การมีส่วนร่วม ขั้นตอนที่ 6 มีความผูกพัน และขั้นตอนที่ 7 มีความรับผิดชอบ เกิดเป็นค่านิยมนั้น กิจกรรมที่จะเสริมสร้างให้เกิดค่านิยมได้ คือต้องกำหนดแนวทางการปฏิบัติร่วมกัน และทุกคนมีส่วนร่วมคิด และการฝึกกิจกรรมที่จะเกิดค่านิยมขั้นตอนที่ 5 ที่ 6 และที่ 7 ได้นั้น คือต้องกำหนดแนวทางการปฏิบัติร่วมกัน มีการฝึกปฏิบัติและการทำกิจกรรมเกิดขึ้น ขั้นตอนที่ 8 คือขั้นตอนที่เกิดอุดมการณ์ซึ่งจะเป็นคุณธรรมที่ยั่งยืนนั้น กิจกรรมที่ทำคือผู้บริหารหรือผู้นำจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดี มีการให้รางวัล มีการยกย่องและชมเชย ซึ่งข้อที่ 8 นี้ผู้บริหารและผู้นำของประเทศมีส่วนผลักดันให้เกิดขึ้นได้เป็นอย่างดียิ่ง ค่านิยมที่ต้องพัฒนา สรุปแล้วค่านิยมที่จำเป็นต้องพัฒนาในสังคมไทยนั้นมีอยู่ 8 ตัวด้วยกันคือ 1. คุณธรรม 2. นิยมไทย 3. การประหยัด 4. การมีวิสัยทัศน์ 5. การทำงานเป็นทีม 6. ประชาธิปไตย 7. สิทธิมนุษยชน และ 8. การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การพัฒนาค่านิยมในสถานศึกษาประกอบด้วย 1. การพัฒนาค่านิยมของผู้บริหาร 2. การพัฒนาค่านิยมของครูและอาจารย์ และ 3. การพัฒนาและปลูกฝังค่านิยมของนักเรียน ดังนั้นการพัฒนาค่านิยมจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาตนเอง องค์กรและสังคม ให้มีค่านิยมที่พึงประสงค์ มีคุณธรรมและจริยธรรมที่ดี อันส่งผลต่อการพัฒนาสังคมและประเทศโดยรวม ขอบคุณค่ะ